รัศมีกับ VIP
ช่วงที่ 2 สนับสนุนโดย กรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานกระทรวงพลังงาน
หากคุณกำลังหาที่กิน ดื่มเที่ยว หาได้ที่ www.edtguide.com
กลับเข้าสู่ช่วงที่2ค่ะคุณผู้ชมค่ะเบรกที่แล้วนะคะเราคุยกับอาจารย์วรภัทรกันไปเรื่องของธรรมะแตะไปนิดๆหน่อยๆแต่ว่าเบรกนี้จะคุยกันเต็มๆเลยต้องถามอาจารย์อย่างนี้ค่ะว่าจริงๆแล้วเริ่มต้นเนี่ยอาจารย์เป็นกำเนิดคริสต์
ครับ
ไปไปมาๆยังไงถึงมาสนใจธรรมะได้คะอาจารย์
ด้วยความที่เป็นนักเรียนรู้นะ ผมก็มีความรู้สึกว่าอะไรที่มันเข้าใจยากๆเนี่ยมันน่าไปเรียนกันนะ
เออ
ท้าทายท้าทาย <laughs> ก็เลยเข้ามาสนใจทางด้านพุทธแล้วก็มาค้นพบเลยว่า ทั้งชีวิตก่อนหน้านั้นน่ะมันใช้แต่ความคิดไง
อืม
พอมาทางพุทธแล้วเนี่ยมันต้องใช้กายเนี่ยหรือตัวสติเนี่ยเยอะมากเลยแล้วก็ใช้ใจเนี่ยใจอ่ะ สองตัวเนี้ยซึ่งเราไม่เคยได้เรียนกันมาก่อนเนี่ยฐานกายกับฐานใจ
ค่ะ แต่ที่ชอบนะอาจารย์ที่อาจารย์บอกว่าอาจารย์ไม่ได้เปลี่ยนศาสนาแต่ใช้วิธีการเพิ่มศาสนาเข้าไปอาจารย์สามารถที่ทำให้สิ่งสองสิ่งที่แตกต่างกันแต่อยู่ร่วมกันได้ยังไงคะอาจารย์
ใช่สิ ต้องถือว่าเคารพความแตกต่างอะ
อืม
ทันทีที่เธอ ตัดสินว่าเขาแตกต่างเขาไม่เหมือนเธอเขาดีหรือเลวพิพากษาเขานะใจเราจะไม่เป็นกลางแล้วพอใจไม่เป็นกลางการเรียนรู้มันปิดหมดเลย
อืม
มันปิดใจทันทีเลยมันต้องยอมรับว่านี่เขาคิดไม่เหมือนเราเนาะคิดต่างเนี่ยไม่ใช่ศัตรูนะ
ค่ะ นี่อาจารย์กำลังจะบอกไปถึงเรื่องเหตุการณ์บ้านเมืองด้วยไหมอาจารย์ว่าในความแตกต่างเนี่ยมันอยู่ร่วมกันได้
เพราะเราไม่เคยคุยกันแล้วเราไม่เคยเปิดใจคุยกันในทุกมุมมอง
ค่ะ
มันเราก็เลยมีปัญหามากมายอย่าลืมว่า เมื่อของแตกต่างกันสองอย่างมันมาเจอกันเนี่ยนะมันจะเกิด สิ่งที่สามหรือนวัตกรรมนะและเนี่ยมันคือการพัฒนา
อืม อื
แต่เราพยายามที่จะบอกว่าของฉันดีของเธอผิดของฉันดีมันก็ยิ่งแบ่งแยก
ม
separate แบ่งแยกมากขึ้นมากขึ้นสุดท้ายก็เป็นทุกข์ทั้งสองฝ่ายไม่มีใครสุขนะเนี่ยตอนเนี้ย
ค่ะ อย่างเห็นบอกว่าทุกเช้าเดี๋ยวนี้รำมวยจีนสอดแทรกธรรมะเข้าไปด้วยมันยังไงคะอาจารย์คะ
อ้าว มวยจีนนี่ทำให้เราไม่ต้องคิดนะเนี่ยตอนที่เราไล่ลำมือนะเนี่ยสมมติเราไล่ลำมือเนี้ย เราก็ไปอยู่ที่ฝ่ามือเราแล้วก็มองมือเราเนี้ยเห็นนะมันจะหยุดคิดทันทีขณะเดียวกันเราก็ต้องรักษาลมหายใจของเรา
อืม
เข้าออกใช่ไหมแล้วก็ดูเหมือนกายสงบ
ค่ะ
จิตผ่อนคลายแล้วก็เลิกใช้สมองไปสักพักหนึ่ง
อืม
สมองมันก็ได้พักอ่ะ
ค่ะอาจารย์ลองสอนที่ทำได้ไหมมันเริ่มต้นยังไงนะคะอาจารย์
ก็อาจจะง่ายๆนะคะจะยกมือขึ้น
<laughs> ยกมือขึ้นค่ะ
เบาๆผ่อนคลายแล้วก็กดลงเบาๆผ่อนคลายนะ หายใจเข้ายกมือขึ้น แล้วก็ผ่อนคลายหายใจออก
อืม
เหมือนนั่งสมาธิไหม
คล้ายๆนะคะคือให้จิตรู้ตาม
ใช่ไหมนี่เบสิก ใช่ให้รู้สึกเฉยๆว่าตอนนี้น้ำหนักเราเป็นยังไงกล้ามเนื้อเราเกร็งไหม
ค่ะ ค่ะ อืม
การรักษาสภาวะมีความสุขเนี่ย กล้ามเนื้อเธอต้องผ่อนคลายทั้งตัว
โอ้โหนี่คือที่ไม่ทันได้คิดเลยนะอาจารย์ว่าจริงๆแล้วอย่างการรำมวยจีนที่เป็นการออกกำลังกายก็เป็นการเรียนธรรมะไปในตัว
ถูกต้อง
ค่ะเห็นลูกกลมๆคล้ายๆเหมือนแคนตาลูปอันนี้เป็นอุปกรณ์อะไรคะอาจารย์ใช้รำมวยจีนด้วยไหมคะ
อ๋อก็อยากจะให้กล้ามเนื้อมันแข็งแรงก็จับเมื่อกี้ใช่ไหมก็จะยกขึ้นใช่ไหมยกขึ้น
ค่ะ อืม
แล้วก็หายใจออก แล้วก็เข้า
ค่ะ ขออนุญาตมันหนักไหมคะอาจารย์
โอ้ ลอง หล่นแน่เลย
โอ้โหคุณผู้ชม
ไม่ไหวหรอกไม่ไหวหรอกหนักมาก
ไม่หนูเห็นอาจารย์แบบว่า
หนักมาก
คือดูสบายมากเลยคุณผู้ชมประมาณสักกี่โลได้
หนักมากหนักมาก ไอ้ หลายโลแล้วหลายโลเดี๋ยวหล่นเดี๋ยวหล่น
เดี๋ยวหล่นใส่ขา นะคะอาจารย์
มันหนัก
ธรรมะของอาจารย์เนี่ยมันอาค่ะ อาจารย์แข็งแรงค่ะ
ไม่แข็งแรงหรอกก็ใช้หลักฟิสิกส์ธรรมดา
นะคะธรรมะของอาจารย์เนี่ยมันแตกต่างกับธรรมะของคนอื่นๆเวลาที่เขาสอนไหมคะ
จริงๆแล้วก็มาจากพระพุทธเจ้านะจริงผมกำลังมองว่า เราเรียนธรรมะกันเครียดเกินอ่ะ
อืม
เรียนกันจนเกร็งเลยอ่ะ
ค่ะ
เรียนกันแบบตบตีให้รู้เรื่องไปข้างนึงอ่ะ ผมว่ามันจะมีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่ไม่ชอบนะ คงมีคนชอบแบบหนึ่งนะ
อืม ค่ะ
อาจารย์เคารพความแตกต่างนะอาจารย์บอกว่าจริงๆแล้วการสอนศาสนาเนี่ยมันต้องโยนความคิดออกก่อน ไม่ใช้ความคิด
เหมือนที่อาจารย์บอกสิ้นคิด
ใช่สิ้นคิดแล้วมาอยู่กับกายมานั่งรู้กายเรากายเราเป็นยังไงผ่อนคลายถ้ากายผ่อนคลายเนี่ยแล้วเรารักษาสภาวะกายผ่อนคลายเนี่ยจิตมันผ่อนคลายตามนะ
ค่ะ แล้วก็อาจารย์เองเนี่ยเอาเรื่องง่ายๆรอบตัวอย่างบางทีบอกไปดูหนังไปดูอวตารมาก็เอามาปรับมาสอนยังไงคะอาจารย์เรามุมมองดึงมายัง
มาสอน โอ้หนังฝรั่งสมัยใหม่เนี่ยเขาธรรมะซ่อนเยอะนะอย่างหนังอวตารนี่ก็จะพูดถึงหลายๆเรื่องเรื่องถึงจิตวิญญาณเรื่องของการที่เราต้องควรจะกลับไปสู่พิธีกรรมการทำพิธีกรรมในหนังจะโยกตัวกันนี้นะทำไมรู้ไหมเพื่อให้สิ้นคิด
ค่ะ <laughs> เป็นภาพแปลกๆอ๋อ นี่คือทำให้สิ้นคิดเหรอคะอาจารย์
ใช่หนูก็มาอยู่กับกายของหนูแล้วการร้องเพลงสวดมนต์อะไรแล้วแต่เนี่ย มันจะได้ไม่ต้องคิดไงพอไม่คิดปั๊บจิตมันจะสงบสงบสงบนี่เขาก็ซ่อนอยู่
อืม ค่ะ
หรือแม้แต่ตอนที่พระเอกกระโดดขึ้นขี่หลังเจ้านกอ่ะ
อืม
แล้วเอาเส้นผมเนี่ยไปเชื่อมกันเนี่ย
ค่ะเขาเรียกว่าจะต้องเป็นให้จิตมาสัมพันธ์ผูกพันกัน
ถูกต้อง จิตมันไม่สัมพันธ์กันมันก็ทะเลาะกันอยู่ทุกวันนี้เพราะใจสู่ใจมันไม่มี มันใช้แต่ความคิดมานั่งทะเลาะกันฉันถูกแกผิดฉันถูกแกผิดแต่ใจอ่ะใจไม่เคยเชื่อมกันน่ะ
อืม
เราทั้งคู่เกิดมาเพื่ออะไร
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
นี่อาจารย์เอามาใช้เป็นหลักครองเรือนด้วยไหมคะ
โอ้ใช่เลยทุกอย่างเลยใช่เลยบางครั้งคุยกันมันไม่มีใครผิดใครถูกอ่ะ
ค่ะ
ถ้าคุณทิพย์มีแฟนนะสมมตินะ
อืม
เราเลิกใช้เหตุผลกันนะเราจะอยู่กันอย่างไร้เหตุผล
ค่ะ <laughs> อยู่ได้แบบไรเหตุผลที่มันดีกว่าค่ะอาจารย์
ก็คือใช้ความรักอย่างเดียว
โอ้โห ไม่เคยคิดเลย
ถ้าใช้เหตุผลมันจะฉันถูกเธอผิดแล้วส่วนใหญ่ผู้ชายเนี่ยจะชอบมีนิสัยว่า
อืม ค่ะ
ชอบคิดว่าเหตุผลของผู้ชายดีกว่าผู้หญิงเสร็จเลย
แหมผู้หญิงเขาก็คิดเหมือนกันว่าเหตุผลผู้หญิงดีกว่าผู้ชาย
เห็นไหมก็ทะเลาะกันใช่ไหม
<laughs>
ใช่ไหมจริงๆถ้าเกิดใจเชื่อมกันใช่ไหม
ค่ะ
ก็จบ
นะ
ง่ายๆเนาะ
วันนี้ได้เป็นเคล็ดลับ
เก่งจังเลย
<laughs> อาจารย์อย่างที่มีความรู้สึกว่าอาจารย์จะ